ว้าว ทุกคน อืม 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 ได้เท่าไหร่อ่ะ ว้าว วูดูวินนะคะ ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า bkk นะคะ วันนี้ก็ไม่เล่นเกมเนาะ อยู่ที่เกมอะไรนะ Voodoo Magic นะคะ ของค่าย Pragmatic Play นะคะ บนเว็บไซต์ lsm99 เนาะ เป็นเกมแนวแบบ หลอนๆนะกลัวกลัวหน่อย โอเค เข้าเกมกันเลยดีกว่า เนี่ยวันนี้พกทุนมา สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเนาะ เกมนี้มีซื้อ free spin ด้วยนะคะ ที่ โอเค bet ต่ำสุดหกบาท ซื้อ free spin ที่ สี่ร้อยแปดสิบ แต่เรายังไม่ซื้อนะ เรามาลองเล่นให้ดูดีกว่าเนาะ เกมนี้ยังไม่เคยเล่น มาลองเล่นให้กับทุกๆคนดูนะคะ ว่ามันแตกง่ายไหม เข้า free spin ง่ายหรือเปล่า โดยที่เราไม่ซื้อนะคะ เรามาลองเล่นให้ดูก่อน โอเค ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนึงนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นการจ่ายอัตราต่างๆ อันนี้สูงสุด เนาะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Y คือตัวนี้ แล้วก็มีโบนัสนะคะ ก็จะวันนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว My Story นะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของฟีเจอร์ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน โอเค เข้าใจประมาณนี้เนาะ ง่ายนะคะ ไม่มีอะไรยาก นี่ก็เป็นลายเดิมพันต่างๆ โอเคจ้ะ ไปกันต่อ สัญลักษณ์เหมือนกันเรียงกันสองช่องขึ้นไป เนี่ย สามช่องเนี่ย นะคะ หมุนเลย เรากดเร็วเกินไปนะคะ อ่ะ ถ้าสามช่องขึ้นไปมันจะคำนวณนะคะทุกคน ไม่ใช่สองช่องเนาะ เปิดออโต้นะคะ ไวมาก โอเค ครบแล้ว ไวมาก อ่ะ ตัวเคได้บาทยี่สิบ นี่ ได้ตัวเหมือนเขาควาย แล้วก็ พวกเลขเก้าได้มาหกบาทหกสิบนะคะ โห ตัวโบนัสลงมา สามอันขึ้นไปนะคะ เราจะได้เข้า free spin โอ้ ตัว Y แปดสิบหกบาทสี่สิบเลยตัว Y แล้วก็ตัวผู้หญิง วันนี้พกมา สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเนาะ มาเล่นให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแบบ มันเล่นง่ายไหม เข้าง่ายหรือเปล่า คุ้มค่าที่จะเติมเครดิตมาเล่นไหม เนาะ ตัวโบนัสลงมาตลอดนะฮะแต่ลงมาตัวเดียว โอ้ นี่ สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ เข่าควาย ตัวผู้หญิงจะได้เยอะ ยี่สิบสองบาทแปดสิบนะคะ อ๋ออันนี้เป็นกระโหลกใช่ไหม ได้มาหกสิบสามบาทเลย ห้า มีตัว วาย มาแทน เกมออกแนวแบบหลอนๆนะคะ แต่ภาพสวยนะ นี่ ยี่สิบสี่บาท คือตัว วาย มาแบบก็แจ่มอ่ะ โอเค ขอไปออโต้สิบครั้งนะจ๊ะ คือแบบตัวโบนัสลงมา มาสองอย่างเงี้ย พอใส่ออโต้ไปเงินลดลดไวมาก โห ช่องหน้ากระโหลกผีขาดช่องเดียวช่องแรก โห โบนัสลงมาสอง คือเป็นอะไรที่แบบ อันนี้เป็นเบ็ดสิบสองบาทเนี่ย ขอปรับเบ็ดขึ้นไปหน่อยนึง แล้วเราจะเอาลงมา โอเค ปรับเบ็ดลงแล้วนะคะ ยังนิ่งอยู่นะคะตอนนี้ โห โบนัสมาสองตัว นิ่งไปจ้ะ นิ่งไปจ้ะ คือแบบตัวโบนัส อืม ตอนนี้นะคะเหลือร้อยสองบาทแล้ว จากสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทของเรา มาหรือเปล่าโบนัสมาหรือเปล่า เลยไปแล้วจ้ะเธอจะเลยไปไหน โอ้โห อ่ะ อันนี้แล้วกัน Fortune Hex คืออะไร ว้าว ทุกคน อืม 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 ได้เท่าไหร่อ่ะ ว้าว Voodoo Win นะคะ ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบบาท ว่าพอ โอ้โห โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคน โอเค อ่ะ ขอได้อีกสักหน่อย เรายังไม่ได้เข้า free spin เลย ขอซื้อเลยแล้วกัน ไปจ้ะ สี่ร้อยแปดสิบ ตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่แล้วอะ เข้าโบนัสกันดีกว่า โอ้ โอ้ my god มากเมื่อกี้ โอ้ ให้เราเลือกนะคะ นี่แล้วกัน Voodoo free spin ได้ห้า super free spin บวกคูณยี่สิบห้านะคะ ไปจ้ะ เพิ่มปริศนาแล้วนะคะ ปริศนาเพิ่มมาแล้ว อ่ะสวย เปลี่ยนเป็นตัว เค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตัว คิว โอ้โห ขาดช่องแรก โอ้นี่นะสวย อ้าว ขาดช่องแรกอีกแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจ้ะ แต่เราได้มาเพิ่มอีกไหม ได้มาอีกห้า free spin มันมีความใจดีให้ห้า free spin โอเค ทั้งที่เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ไปจ้ะ เข่าควายมาจ้ะ กาบะ ช่องนี้มันขาดไป โอ้ยตัวเคขาดช่องแรกทุกคน อีกแล้ว อ่าได้มาสิบสอง รอบสุดท้าย อ่ะ อย่างนี้ก็ยังแบบพอได้ลุ้นนะ ไปไหนอ่ะ โอเค ได้มาสามสิบสองบาทสี่สิบสตางค์ ครบแหละ อ้าว ได้ free spin เพิ่มเหรอ อีกห้า free spin โอเค แบบงงๆ ขอสวยๆหน่อยได้ไหม โอ้โห คิวค่ะช่องแรก อาสวย ลงมาลงมาอ๋อสวย อาสวยไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ยเนี่ยแหละสวยจ้าทุกคน วูดูวินอีกแล้วนะคะบวกมาสี่ร้อยยี่สิบสามบาท โอเคได้สิบห้า free spin มา ก็ ไม่น้อยนะ โอเค ลองเข้าไปเล่นให้ดูดีกว่า เมื่อกี้ว่าเป็นยังไงเนาะก็ได้ยอดมาเท่าเดิมแบบแบบเมื่อกี้เลย แต่ลองเข้า free spin ให้ดูว่ามันมี feature อะไรบ้างเท่านั้นเองเนาะโอเคลงทุนมาสี่ร้อยแปดสิบแปดบาท บวกไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้กำไรไป หนึ่งพันห้าร้อย ไม่น้อยนะทุกคนได้กำไรไปเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย กับเกมที่ไม่เคยเล่นเนาะมาเล่นให้ดู ก็คือมันจะมี feature ที่ว่ามีโบนัสมาสองอันแล้วมันมีให้เราเลือกอะเมื่อกี้ได้เยอะมากนะคะ สำหรับใครเนาะอยากเล่นแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากเล่นเกมวูดูก็สามารถ capture หน้าจอนะทักเข้าไปหา แอดมินได้ที่ ไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค นะคะ หรือว่าอยากสมัครสมาชิกใหม่นะคะ อยากเล่นเกมแบบนี้ แอดไลน์ไปได้เลย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เราวางลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะนะ ช่อง เก้าเก้า บี เค เค เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คุณจะไม่พลาดคลิปที่ดีเลยจากช่องของเราเนาะเราจะมารีวิวเกมใหม่ๆ เกมที่ยังไม่เคยเล่นให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมามีเทคนิค เคล็ดลับต่างๆ มาบอกเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ